แชร์ประสบการณ์การนอนโรงพยาบาลและออกโรงพยาบาลนะคะนะ มีน้องๆหลายคนถามเข้ามาบอกให้พี่ป๊อปทำคลิปให้หน่อยว่าเวลานักโทษที่ออกโรงพยาบาลนั้นจะต้องปฏิบัติตัวแบบไหนและเจ้าหน้าที่เขามีหน้าที่อะไรบ้างนะคะในการออกโรงพยาบาลแต่ละครั้งนะ ค่ะกรณีพี่นะตัวเองนะเป็นคนท้องที่อยู่ในเรือนจำนะคะนะจะต้องได้รับการตรวจครรภ์นะคะทุกเดือนค่ะนะและพี่มีภาวะที่แท้งง่ายมากๆทุกคนนะจะต้องได้รับการฉีดนะคะยากันแท้งทุกอาทิตย์นะอืมพี่ก็จะมีเอ่อการตรวจอ่าครรภ์เนี่ย ทุกเดือนค่ะนะตามตามที่หมอเขานัดนะทุกคนนะพี่จะบอกก่อนว่ากรณีเวลานักโทษหญิงนะคะนะได้รับการออกโรงพยาบาลนะทุกคนนะจะ หนึ่งนักโทษเท่ากับอ่ะสองเจ้าหน้าที่นะทุกคนนะอย่างสมมุติว่ามีนักโทษแดนหญิงไปรักษาพยาบาลไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยสองคนเอ็มสองคนนะคะอ่า ผู้คุมก็จะต้องไปด้วยสี่คนค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะไม่รวมถึงแดนชายนะแดนหญิงนะคะไม่ต้องใส่โซ่ใส่ตวนค่ะเวลาออกโรงพยาบาลแต่ว่าแดนชายจะต้องใส่โซ่ใส่ตวนนะทุกคนนะเออแดนหญิงเนี่ยจะใส่เฉพาะเวลาเรานอนโรงพยาบาลเท่านั้นค่ะ ส่วนหน้าที่ของนักโทษจะต้องทำอะไรบ้างระหว่างการออกโรงพยาบาลนะทุกคนนะอ่าเขาจะบอกก่อนเลยว่ากฎระเบียบของเขาคือถ้าห้ามนักโทษนะคะไปคุยกับใครก็ช่างนะไม่ว่าจะเป็นญาติหรือคนที่เคยรู้จักคุ้นเคยอะไรแบบนี้นะเออห้ามพูดห้ามคุยเด็ดขาดนะนอกจากว่าคุณได้รับอนุญาตนะเออโดยการที่แบบว่าเฮ้ยญาติไปเจอกับญาติมาแล้วญาติไปเข้าไปขอแล้วเออเจ้าหน้าที่อนุญาตแบบนี้อ่ะอาจจะได้นะทุกคนนะแล้วก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยว่าช่วงนั้นปลอดภัยไหมอย่างเช่นช่วงที่พี่ติดเข้าไปตอนนั้นเป็นช่วงสถานการณ์โควิดซึ่งนะคะเรือนจำกำแพงเพชรยังไม่ได้ติดโรคโควิดเลยทุกคนกฎระเบียบมันก็เลยแน่นหนานะคะเขาเลยไม่อนุญาตให้ตัวนักโทษเนี่ยไปเจอหรือไปคุยกับใครเด็ดขาดค่ะทุกคนนะ ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ไปกับเราเขามีหน้าที่อะไรบ้างใช่ไหมทุกคนนะเขาก็จะมีหน้าที่คุมเราไปค่ะนะไปที่ห้องสถานพยาบาลนั้นๆนะอย่างเช่นพี่เนี่ยไปห้องฝากครรภ์อะไรแบบนี้ใช่ไหมทุกคนเจ้าหน้าที่จะคอยเป็นคนคอยยื่นบัตรคอยแบบให้เราทุกอย่างทุกคนนะเออเราก็นั่งอยู่ข้างๆเขานั่นแหละทุกคนเขาก็นั่งอยู่ข้างเราค่ะคอยดูความเรียบร้อยของเรานะเวลาเข้าห้องตรวจบางครั้งเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปกับเราบางครั้งก็ไม่ได้เข้าไปค่ะก็จะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะคะส่วนการนอนโรงพยาบาลเนี่ยทุกคนนะประสบการณ์ของพี่ในการนอนโรงพยาบาลวันนั้นนะคะอ่าเป็นช่วงเวลาช่วงประมาณตีห้าทุกคนที่ว่าเราปวดท้องจะคลอดลูกไงนะก็จะมีเจ้าหน้าที่หญิงหนึ่งคนเจ้าหน้าที่ชายหนึ่งคนค่ะ จะบอกให้ว่าการออกโรงพยาบาลแบบฉุกเฉินแบบนั้นนะที่แบบว่าเราจะคลอดไงทุกคนไม่ได้ว่าออกกันง่ายๆนะคะนะกว่าจะทำอ่าเขาเรียกอะไรทำเรื่องขอกว่าจะได้รับการอนุมัติอะไรเงี้ยใช้เวลานานอยู่ค่ะนะก็พี่ปวดท้องตั้งแต่ประมาณตีสามตีสี่นะทุกคนนะแจ้งแจ้งเจ้าหน้าที่ไปกว่าจะได้ออกจากเรือนจำก็ประมาณเกือบ ตีห้าเกือบหกโมงอ่ะทุกคนนะกว่าจะได้ออกนะแล้วก็ได้ไปรถทุกคนนะโอ้โหคือแบบว่า วันนั้นคนขับรถคือไวมากทุกคนกลัวเราจะคลอด กลัวเราจะคลอดในรถนะคะทุกคนนะแต่ว่าไปถึงโรงพยาบาลก็เจ้าหน้าที่นะคะเขาก็เอ็นดูเราอยู่นะเออรู้ว่าเรายังไม่ทันได้กินข้าวกินปลาเขาก็พยายามไปหาซื้อนู่นซื้อนี่มาให้เรากินอยู่ค่ะนะแล้วก็รอเราตรวจระหว่างที่เรานอนรอตอนนั้นจะต้องใส่โซ่นะคะจะต้องล่ามโซ่ล่ามตวนไว้นะทุกคนนะเออในกรณีเนี้ย มันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะเป็นกฎระเบียบของเขาที่เขาจะต้องใส่ค่ะ และการเฝ้าของนักอ่าของเจ้าหน้าที่นะทุกคนนะเหมือนเขาจะผัดเป็นเวรกันค่ะนะเออผัดกันแบบว่ามาครั้งละสองคนค่ะนะเออถามว่าตอนนั้นพี่ป๊อปจะต้องล่ามโซ่ตลอดเวลาไหมต้องล่ามค่ะทุกคนนะบางคนนักโทษบางคนไม่ได้ล่ามแต่ของพี่นั้นล่ามตลอดเลยทุกคนเพราะอะไรเพราะเจ้าหน้าที่ตอนนั้นคือเขาเคร่งมากทุกคนมันมีการตรวจเอ่อมีหัวหน้าใหญ่ด้วยนะมีหัวหน้าใหญ่สุดของเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยเขาจะมาคอยตรวจเองนะเวลาเขาจะล่ามโซ่เราอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าถ้าปวดฉี่ปวดอะไรเงี้ยบอกเขาได้นะแต่เราอะเราเป็นนักโทษเราก็เกรงใจเขาไงทุกคนนะพยายามไม่กินน้ำเลยวันนั้นพี่ไม่กินน้ำเลยทุกคนนะพยายามที่แบบจะไม่เข้าห้องน้ำบ่อยเพราะว่าเกรงใจเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะเออเวลาเขาใส่โซ่ใส่ตัวเราอย่างเงี้ยเขาก็จะ บอกว่าเออนายต้องทำนะมันเป็นหน้าที่ของนายนะเขาก็จะพูดแบบนี้ตลอดทุกคนนะเขาไม่ใช่ว่าจะใจร้ายแบบว่าอุ๊ยอยากทำอยากจะต้องแบบฉันจะต้องล่ามโซ่เธอแบบนั้นมันไม่ใช่นะคะนะอืมเขาก็ยังบอกเรานะว่ามันเป็นหน้าที่นะอ่านายต้องทำนะอะไรแบบนี้เธออย่าหนีนะเออกรณีนี้แหละทุกคนนะถ้าทำไมถึงต้องล่ามโซ่ล่ามตวนเขากลัวเราหนีค่ะทุกคนนะ เวลาเราคลอดลูกเสร็จใช่ไหมทุกคนนะเจ้าหน้าที่เขาก็จะพาเราไปที่ห้องพักฟื้นนะเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเราเลยนะพอญาติมาปุ๊บทุกคนนะเจ้าหน้าที่จะบอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวนายขออนุญาตล่ามโซ่เธอไว้นะแล้วนายก็จะไปนั่งนั่งอยู่ตรงนี้แหละเออเธอก็อย่าแบบ อ่าอยู่ในกฎในระเบียบนะห้ามใช้โทรศัพท์ห้ามนู่นนี่นั่นทุกอย่างทุกคนนะแต่เธออยู่กับแม่เธอได้สามารถแบบอยากกินอะไรกินได้เต็มที่เลยเพราะว่าอยู่ข้างในเราไม่ได้กินนะอูเจ้าหน้าที่ก็ใจดีนะเออเขาไม่เคยมาแบบว่าเขาเรียกอะไรนะถ้าเราทำตัวดีเจ้าหน้าที่ไม่มายุ่งอะไรกับเราแน่นอนทุกคนเขาจะคอยดูเราแบบห่างๆค่ะนะเออถ้ามีอะไรแบบนี้เจ้าหน้าที่จะคอยมาแนะนำช่วยเดินเรื่องเอกสารช่วยนู่นช่วยนี่แบบหลายอย่างทุกคนนะ และพี่ก็โชคดีที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เอ็นดูเรามากนะทุกคนนะเออเออแกแอบถ่ายรูปลูกเราด้วยนะทุกคนนะเออพี่ถึงได้มีรูปอะของน้องยิ้มหวานไปดูในเรือนจำทุกคนนะเจ้าหน้าที่ก็ไปเป็นเขาเรียกอะไรไปปริ้นเป็นภาพสีให้เราเป็นกระดาษ เอ สี่ ให้เราเอาขึ้นไปเก็บได้ทุกคนนะพี่ถึงได้มีรูปน้องยิ้มหวานเอาไว้ดูตอนที่แบบตอนอยู่ในเรือนจำค่ะทุกคนนะพี่จะบอกให้ว่าถ้าคุณเป็นคนป่วยอยู่โรงอ่าต้องรักษาโรงพยาบาลนะคะนะทางโรงพยาบาลทางเรือนจำเนี่ยเขาก็ ไม่ใช่ว่าจะใจร้ายใจดำนะทุกคนนะได้รับการรักษาอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะนะเออแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ค่อนข้างที่จะใจดีนะคะนะไม่ใช่ว่าเขาจะดุนะถ้าเราทำตัวดีเจ้าหน้าที่ก็ดีกับเราค่ะนะก็ฟังไว้เป็นความรู้นะคะไม่สนับสนุนให้ทำความผิดจ้า